ก็วันนี้จะมาสอนใช้MuMuนะครับผมขั้นแรกก็ต้องดาวน์โหลดMuMuก่อนนะครับ search ไปครับ MuMu Player ครับ เข้าไปที่ MuMu Player นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติดตั้ง ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมส่วนผมติดตั้งไปแล้ว พอติดตั้งเสร็จแล้วมันจะ ได้มา ได้แอปอันนี้มานะครับ MuMu ครับผม เข้าไปครับ กดเข้ามาแล้วจะอยู่ที่หน้า MuMu นะครับผม Player นะครับ ก็ให้ไปล็อกอินอีเมล แล้วก็ดาวน์โหลด Roblox ให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคดาวน์โหลดเรียบร้อยเสร็จก็ล็อกอิน Roblox ตามปกติ นะครับ ครับก็เข้า map ที่ต้องการ AFK นะครับ ส่วนใครที่หาตัว เขาเรียกว่าอะไรนะบังคับไม่เจอนะครับ กดมาที่ รูปคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ edit ไปนะครับ จะให้เลือกกดคลิกที่หน้าจออะไรพวกนี้ ขวานะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่ว่าจะใช้อะไรนะครับ เป็นเครื่องมือนะครับ โอเค กดเซฟไป หลังจากที่เข้ามาแล้วก็เลือกด่านที่จะลงได้เลยนะครับ จะเล่นด่านไหนก็ได้ ตัวอย่างก็จะเอา Act 1นะครับ จะลงไป พอเข้ามาในนี้แล้วก็ เราจะกดไปที่เครื่องหมายนะครับ ตัว V นะครับ มันจะมีนี่อยู่ ไปที่ไอ้นี่ครับ Operation Recorder นะครับ กด สร้างนี้มานะครับ มันก็จะทำการบันทึก หน้าจอของเราไปนะครับผม แล้วหลังจากนี้คุณก็เล่นไปเลย จะกดวาง ไหนก็ได้นะครับ แอปมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ บันทึกการที่เราเล่นไปเลย เดี๋ยวผมจะเร่งตรงนี้ให้กันแล้วกัน แต่แนะนำนะครับ ให้หน้าจอมันอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขยับเอง เพราะว่าเราจะปล่อยให้ตัวละครเราอยู่นิ่ง แล้วก็หน้าจออยู่ที่เดิมนะครับผม การ AFK นะฮะ ก็ในการ AFK ก็พยายามให้หน้าจอเราอยู่ที่เดิมที่สุดนะครับ อย่าให้มันขยับเลย งั้นตื่นมาอีกทีอาจจะหันกลับหลังก็ได้ แล้วก็หลุดนะครับ พอมาเล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ กดคลิกต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ที่ตรงกลางเลยนะ ถ้าคอมใครช้าหรืออะไรก็ ประมาณเวลาเพิ่มไปอีกนะครับ ก็ให้เวลามันเพิ่มไปสัก1นาทีหรือ2นาทีตามความแรงของเครื่อง ท่านๆเลยนะครับผม <laughs> หลังจากนั้นก็กด replay ครับ ก็กด stop record เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เซฟไปนะครับผม ตั้งชื่ออะไรก็ได้เซฟไป พอหลังจากนี้ก็อย่าลืมมากดที่ตั้งค่าของตัวที่คุณ ได้นี้ไปนะครับ ก็ ถ้าเราตรงเนี้ยมันจะเป็นการเล่นแค่1ครั้งนะครับ หรือคุณจะตั้งกี่ครั้งเลยก็ได้ หรืออยากจะให้ลูปก็คือเนี่ย infinity loop unit เนี่ยครับ ก็จนกว่าคุณจะมาปิดมันก็จะเล่นให้นะครับ เราลองเล่นกันดู นี่ครับ มันรันไปนะครับ อันนี้ผม ไม่ได้แตะอะไรนะครับ มันจะคลิกให้คนเดียวละ ผมจะไป เล่นอะไรนู่นเล่นอะไรนี่ รอเลยก็ได้นะครับ มันเห็นไหม เมาส์ผมไม่ได้แตะเลยนะ เห็นไหม มันก็จะ ดันไปเองเรื่อยๆ ลูปของเรานะครับ จนกว่าคุณจะมากดเนี่ย กด N นะครับ กด N หรือกด stop เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้ คุณจะพับหน้าจอนี้ไปเลยก็ได้นะครับ มันก็จะเล่นให้อยู่ดี ไปเปิด Facebook YouTube อยู่ดูอะไรก็ได้ ทำนะครับ มันก็จะเล่นให้ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ขยับให้มันดีๆนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ